มาโอ้ยหล่น อร่อยมากครับอยากจะให้ได้กินกันจริงๆ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมกินเผื่อ ครับตอนนี้นะครับที่อยู่ในมือออฟนะครับคือฉลาก ที่มีรายชื่อของทุกๆคนที่อยู่ในที่นี้นะครับเพราะว่าวันนี้นะครับออฟเอาของมาอย่างหนึ่งนะฮะคือกรอบรูปที่บ้านนะฮะที่บ้านทำกรอบรูปนะครับ แล้วก็ <laughs> เลยทำกรอบรูปตัวเองมาหน่อยนะฮะแล้วก็เอาจะมาแจกเป็นรางวัลใหญ่ในวันนี้นะครับก็หวังว่าเขาจะอยากได้ของผมกันบ้างนะฮะ แต่ว่า ถ้าจับได้เลยเนี่ยมันก็ไม่ตื่นเต้นใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะมี หยิบขึ้นมาหนึ่งใบจับออก หยิบขึ้นมาหนึ่งใบเข้ารอบอ่ะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ดีป่ะดีป่ะ สลับกันไปเรื่อยๆใบแรกจับออกใบต่อไปเข้ารอบ ใบนี้ออก ผู้โชคร้าย อ่านว่าอะไรอ่ะ
น้องเมย์
น้องเมย์ออก <laughs> พี่เสียใจด้วย น้องเนย นี่เข้ารอบ น้องมอมิง มิง พี่เสียใจด้วย เข้ารอบ น้องนุช น้องพีตกรอบ <laughs> พี่เสียใจด้วย น้องจอยเข้ารอบ เราจะทำให้เร็วขึ้นนะครับ อุ้ยพี่จ้าตกรอบ เลือกแล้วอย่างนี้
ยอยเลือกแล้ว
อันไหนได้ เดี๋ยวประกาศเองคนได้ มากับดวงมากค่ะ <laughs> ไม่เคยโดนเรียกตกรอบ เย้ เย้ อันนี้ก็เป็นของเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ เอามาให้น้องๆทุกคนนะฮะ ไม่รู้ว่าจะอยากได้กันหรือเปล่าแต่ทำมาแล้ว นี่นะครับ เป็นรูปที่ใส่กรอบวิทยาศาสตร์พร้อมขาตั้งและแขวนได้มาเรียบร้อย สั่งทำได้บ้านอ๊อฟเองครับ ถ่ายรูปถ่ายรูป ครับผมหลังจากที่สนุกสนานกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็วันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงด้วยนะครับ ก็มีกระทงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลงไปลอยกันข้างล่างนะครับ ที่ร้านเขาจัดไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตามไปดูกัน ครับ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะลอยแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะอธิษฐานหนึ่งกระทงกับ น้องๆอีก จำนวนกว่า 30 กระทงเดียวครับ ขอเน้นว่ากระทงเดียว และเป็นกระทงแรก ใน แม่น้ำสายนี้ โอเค อ่ะ เรียบร้อยลอยกระทง อุ้ย เหมือนกดปุ่มในซาวในคอมพิวเตอร์ เรียบร้อย เขาให้เปลี่ยนแอคไม่ได้เปลี่ยนเสียง ขอบคุณครับ โชว์ด้วยน่ารักมาก ขอบคุณครับ โอ้ เอา เด็กดี สะพายเลย ขอบคุณครับ อุ้ย น่ารักมากอะ โอ้ อุ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับน้องพเยีย อ๋อ เข็มขัดเปรี้ยวมากอ่ะ ครับ เอาเฮด้วยเฮด้วย ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะ5 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็สนุกสนานมาก กิจกรรมทั้งหมดนะครับ ก็มีไปทำบุญนะครับ ที่วัดปทุมวนาราม เสร็จแล้วก็เราก็ไปถ่ายรูปกัน นะครับ หลังจากนั้นก็มารับประทานอาหาร แล้วก็มีเล่นเกมเล็กๆน้อยๆนะครับ พอสนุกสนานก็วันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งวันที่เรียกว่าเต็มอิ่มแล้วก็สนุกสนานมีความสุขกันมากๆนะฮะเดี๋ยว เราจะมาถามใครสักคน ถึงความรู้สึกในวันนี้กันสักหน่อยละกันนะฮะปรบมือ ขอโทษนะครับ วันนี้เนี่ยคุณรู้สึกไงบ้างครับ กับการที่มาได้ meeting ของผมในวันนี้ครับ
ก็ถึงแม้จะเคลียร์คิวการแสดงยากหน่อยแต่ก็โอเคอะค่ะ สนุกมาก <laughs> เอาจริงจังจริงจัง
อ่ะ
คือการที่ได้เจอออฟเนี่ย จะร้องไห้อย่างเงี้ย <laughs> คือมันไม่เคยผิดหวังเลยสักครั้งอะคือแบบว่ามีอะไรดีๆกลับไปตลอดนะฮะแล้ว คือน้องๆทุกคนน่ารักมาก โอ้น้ำตาทิชชู่ <laughs> คือออฟแฟมนะเป็นอะไรที่แบบมันไม่มีการแข่งแย่งชิงดี คือแบบออฟให้ทุกคนได้เท่าเทียมกันหมด เพราะฉะนั้นแบบมีความรู้สึกว่าเออน้องๆทุกคนน่ารักแล้วแบบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาแบบไม่เสนอตัวทั้งๆแต่รับรู้ได้ว่าทุกคนแบบรักออฟมาก โอเค ขอให้ซิงเกิลน้องดีๆขายดีๆแล้ว เดี๋ยวพี่จะเกณฑ์คนโหลดเยอะๆอ้าวเดี๋ยว <laughs> เอาค่ะ
ขอบคุณครับ ก็วันนี้นะครับ เอาจริงๆแล้วก็คือแบบ ประทับใจมากๆอ่ะที่แบบได้เจอทุกๆคนทั้งหน้าเก่าๆ แล้วก็ ที่แบบว่าใครที่เพิ่งมาเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยหรือว่าที่เพิ่งรู้จักกันจากไม่ว่าจะเป็นจากการประกวดจากละคร จากพิธีกรหรือว่าจากรายการ tempo-po นะฮะ ก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับ แล้วก็ยินดีที่ได้รู้จัก แล้วก็พร้อมที่จะนำเสนอในสิ่งที่จะทำให้ทุกๆคนนะฮะมีความสุข ตลอดไป แล้ววันนี้ก็ประทับใจน้องๆ แล้วก็ซึ้งมาก ไม่คิดว่า คือเกิดมาเนอะคนเราอ่ะแบบ มันจะมีใครมาแบบ ปลื้มเราได้ขนาดนี้มันแบบเป็นอะไรที่แบบหาไม่ได้แล้วในชีวิตนี้ แล้วก็จะพยายามทำในสิ่งที่ทุกๆคน แบบไว้วางใจเรา แล้วก็ ไม่ให้เขาแบบผิดหวังอ่ะกับการที่แบบอุตส่าห์มาปลื้ม ครับ ต่อไปเพลงแล้วก็ผลงานหลาย ๆ อย่างก็จะทำออกมาให้ดีที่สุดครับ ไม่ให้ทุกคนผิดหวังครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกครับ แอมบอบอ
สุดทางรักของเราแล้วหรือ ทำไมมันเร็วอย่างนี้ ฉันจะทำยังไงดี ต้องจบตั้งแต่ไม่ทันเริ่มฝากหัวใจ